สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Tree Channel เนาะ เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนเดินมา <laughs> เพราะว่าเดินมาวันก่อนก็เดินมาแล้วเนาะนี่นะคะเอ่ออธิบายคร่าวๆก่อนนู่นสนามบินนาริตะ เราเดินมาจนเจอเอ่อสะพานลอยสีแดงตรงนี้ นี่นะคะสะพานลอยสีแดงนี่เนาะวันนี้เราจะมากินอาหารเอ่อเอ่อเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวที่เขาบอกว่าอร่อยเขา recommend มาว่าอร่อย ก็คือเนื้อวัวร้านนี้ที่วันนั้นเรามาแล้วล่ะแต่เราไม่ได้กิน วันนี้เราก็เลยมาจัด มาจัดดูซิว่าเราจะได้ไหมเนาะวันนี้ร้านนี้นะคะเขาจริงๆเขาแนะนำลิ้นวัวกับกับแลมเนาะกับเนื้อแกะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เราว่าจะดูว่าเราจะได้กินอะไรบ้างนะคะนี่ร้านนี้กับเดอะแก๊งของเรา นี่นะคะนี่ประมาณนี้เนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันว่าวันนี้เราจะได้ไปไหนอะไรยังไงเอาวันก่อนก็จัดมาซะเยอะละอ่าโอเคเขาให้เข้าไปแล้วไปอ่าเจ๊เข้าก่อนไหมไป let's go โอเคอืมเอออะ
อ้าวเหรอแล้วมีอย่างอื่นไหม
แก๊งไหน
ไปกินอย่างอื่นไหมอ่ะไม่เอาที่เหลือเผื่อจะไปเดินกินอย่างอื่นไหม
โอเค let's go สั่งเจ๊อืมกำลังกดโดนัทส่งไปแล้วใช่ไหม เปิดในกลุ่มไลน์ได้เลย
ส่งอะไรมาที่นี่อันเนี้ยเหรอ
ส่งที่แปลแล้วอะ
ถึงแปลแล้วอ่าไม่แปลส่งไป เพราะว่าเครื่องเราไม่นั่น
ไม่โดนัทส่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ่ายแล้วก็ส่งไปใหม่
โดนัทส่งมาแล้วเราเปิดดูได้เลยเออ
อ้าวเหรอ
นี่นะคะเมนู เมื่อกี้ใช้ Google Translate แปลกันอยู่เนาะ เอ๊ะเขามีเสียงเพลงอ่ะ เราจะเป็นไรไหมเนี่ย ญี่ปุ่นมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ ลองดูก่อนเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ
ไปตั้งไหนของของ
อ้าว เขารับออเดอร์โต๊ะข้างๆก่อนเว้ย
ที่เราสั่งนะอ่ะดูนะ มีลิ้นเอ้ยลิ้น
ตกลงบ้านนี้สั่งอะไรบ้าง
เอออันเนี้ยหมูนะบอกเขาอันเนี้ยหมูมันหมูภาษาญี่ปุ่นหมูไม่รู้
ชี้เลย ชี้บอกเขาเลย
โอเค พูดต่างเขาเรียกอะไร
Pork pork
ใช้ Google Translate แปลดิ แปลจากไทยเป็นญี่ปุ่นน่ะ
โอเคโอเค
Pork chicken chicken lamb
Skin
Chicken yes chicken lamb 羊 lamb
Juicy
Juicy
เนาะ ไม่ใช่อันนี้เหมือน chicken นะนี่ chicken
ไม่ใช่นี่ pork หมดเลย
อ๋อ pork ไม่ใช่มันมีหมูแกะเนื้อแกะ เออ pork อะคือสี่อันบน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ลิ้นหมูอันนี้หมูโทโร่เอออันนี้
本当の
โอเค
オッケー。はい、少々お待ちください。
แล้วก็
ลืมไปแล้ว
มาแล้ว มิ้นช่วยแม่สิ
เมื่อกี้ไปอยู่ไหน
นี่ อันนี้เจ๊วันจำได้หนึ่งอย่าง yes yeah
วัน ลิ้นวัวเนาะแล้วก็อ่าสเต็กวากิว
เออ
あ、sorry no
โอ้ไม่มี
โอเคงั้นเอาเป็นซี่โครงแทนไหม
เออ
ซี่โครงพิเศษก็อยู่ที่พันหกนี่ซี่โครงเก้าร้อยซี่โครงเก้าร้อยบาทซี่โครงเก้าร้อย One วัน カルビอ่า One วัน โอเค แล้วก็ไปอ่า
อะไรคะคุณสองคนมาทำอะไรคะ
ตับย่างอยู่ไหนแล้วคะอ่าหมูโทโร่
มี ลิ้นมี
หมูโทโร่
pork
หมูโทโร่หมูโทโร่เอาใช่ไหมหรือไม่เอาหนูไม่เอา
เอาก็ได้นี่ กินด้วยได้อะ
ถ้าไม่เอา ทำไมมันเป็นไอแกะอ่ะ
แลมอยู่ไหน
หมูว่าสี่อันหมูสี่อันบนอ๋อ
อันล่างอ่ะ
แล้วก็มีไก่แล้วก็รู้สึกจะเป็นแกะอันล่างเออแกะ
เนื้อเนื้อแกะ แกะอันนี้ แกะอ่ะเอาแกะ
<laughs>
แกะวัน แล้วก
แล้วพี่สั่งกี่จาน
็ วัน
สามสี่
นี่
อืม
นี่ไงเจ็ดร้อยแปดสิบนี่ไงเย็นนี่ไง อ่าแล้วอะไรอีกได้กี่อย่างแล้ว
แล้วพี่สั่งอันนี้ไปด้วย
อันนี้คืออะไร
น่าจะเป็นเนื้อวัวนะ
อันนี้มันวากิวมั้งโน่ไม่มีแล้ว
โอ้นี่ไงเจ้ อันนี้คืออันนี้ อันนี้คืออะไรมิ้น
อันไหน
นี่
これはロース
เออแล้วพี่เอาอันเนี้ยไปแล้วพี่
วัน เออเรา
เออ
เอาอันนี้
สั่งเมื่อกี้เราก็ถามสั่งอยู่นะวากิว
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วากิวนะวากิวไม่มี
เหรอก็มันเหมือนมีนะ
เออ
อืม
มันเป็นเนื้อวัว
โอเคแล้วก็ water water อ่า
โอเค
no two one One water เออแล้วก็มีโค้ก แล้วก็โค้ก zero two Coke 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 สอง
รู้สึกเขาจะเป็นแบบ refill มั้ง
ไม่มี นี่ไงน้องเขากินแล้วเนี่ย
ถ้าน้ำเปล่าก็แก้วเดียวโค้กก็แก้ว
แก้วละสามหกสาม
แล้ว
เยน
thank you
โอเค เท่าเท่ากัน สี่คน บ้านสี่คนกับบ้านสามคนกินเท่ากันเลย
แต่ว่าเขาบอกมานิดเดียวเขาบอกมานิดเดียวเดี๋ยวเราไปกินเดี๋ยวเราจะไปกินอย่างอื่นต่ออีก
คนละสามสี่จาน เออนี่ไงพี่เขาบอก
เดินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย
ใช่ไหมคะ แล้วเราต้องไปกินให้ได้หลายๆร้านใช่ไหม
ๆจ้า
โอเค โอเค
ให้มันรู้ไปเลยคืนนี้ เอาให้ขาเบี้ยวไปเลย
<laughs> เอาให้ขาเบี้ยว
เอาขาเบี้ยวหรือขาหลอยไปเลย
เนาะเราจะ
ไหนๆก็อยู่นี่ทั้งคืนนี่กินเสร็จเข้าห้องน้ำเสร็จตื่นมากินอีกนะ
เอาจริงเหรอ
เที่ยงคืนตื่นอีกนะเอาไง มันจะได้อุ้ยยี่
<laughs> เนาะ บรรยากาศในร้าน
ยังไม่ถ่ายรูปเลยว่ะ
นี่นะคะ ร้านขึ้นชื่อของที่นี่แล้วกันที่ไกด์ recommend มานะคะ มานี้เนาะโอเค เดี๋ยวรออาหารมาก่อนทีนี้ โอ้ ว้าว
เดี๋ยวอาหารมาแล้วเราค่อยถ่ายรูปเนาะ
จ้ะ
お通しの味噌きゅうりになります。はい。กล้วยนี่อร่อยมากนะแตงญี่ปุ่น
จริงเหรออ่ะ
แตงญี่ปุ่นอร่อยจำไม่ได้หรอเราปลูกที่ปักซองนะ
เราเคยจะปลูก
เอาตะเกียบกับช้อนมา
อะตะเกียบ นี่จ้า
Thank you ขอช้อน
อ่ะเดี๋ยวเจ๊ว่าหยิบให้มิ้น
จานใส่ซอส
นี่จ้า
ขอจานด้วยค่ะอ่ะ ใส่ซอสจ้ะ
โดนัท แตงญี่ปุ่นอร่อยมากเจ๊จาเคยปลูกตอนสมัยแกไปเป็นเจ้าสัวอยู่ที่ลาว
อันนั้นแตงญี่ปุ่นอีกแบบนึง
แตงแตงแตงญี่ปุ่นสัญชาติลาวได้ไหม
เฮ้ยนี่มันแตงไทย
ไหนไหน
น่าทานแล้วอ่ะ
นี่
อ๋อมีไปแล้ว
ไหนเขาดูหน่อยค่ะเขาดูหน่อยค่ะ
รีบไปเลยว่ะ
ว้าวว้าวคุณจะสั่งเหรอ
อะไรนะ
อ้าวเขาให้มา มันโบไปมันโบไปจุดนึงอ่ะ
ก็มีอันอันนี้คือที่เราสั่งสองนี่คือแค่นี้นะอืม
เออ ยังเหลืออีกใช่ไหม อ่า โอเค อ่า ของบ้านเราทีนี้ของบ้านเรา ฮะอะไรจ้าทับเลยทับกับเจ๊วันเลย อ่ะ
ラムヒレになります。ロースです。
thank you
เรากี่อย่างคะ
เราสั่งไป
ห้าหกอันยังมาไม่หมดมั้ง
ห้าหกอันเลยเหรอ โอเค
อันอันนี้โอเคกูก็จำไม่ได้หรอกเอาวันเอ้ยอันไหนกับอันไหน
ไป
นาทีนี้อะไรมาก็กิน
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนื้อแกะ อันนี้เนื้อแกะ
มันพูดเราฟังไม่รู้เรื่อง
ฮะ
พูดมาเราก็ฟังไม่รู้เรื่องมีมาหมดแล้วยังไง
ไหนโอเคเนี่ย
มันมีแกะเนื้อหมูเนื้อซี่โครง
อ่า มีมาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ๊
มาไม่หมดยังไม่หมด
อ่าไม่ใช่ของเรา
แต่ตัวเราเราถ่ายไปก่อนเดี๋ยวเราจะไม่มีภาพบนโต๊ะ
นี่โอเค นี่มาอีกจานหนึ่งแล้ว
เอาไปให้อันหนึ่ง เอาไปให้อันหนึ่งวางนู้น
อะไรคะ จ้ะ
โอ้ตกใจ เอาวันต้องถ่ายมุมขวาที่ถ่ายไม่ได้นะ
จ้ะได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ไม่ทันอ่ะถ่ายได้แล้ว
อ่ะ เอาไปวาง ไปเจโซโล่ได้เลย
อืมเอาวันตั้งกล้องอ่ะ
คุณแอบคุณแอบกินแตงไปแล้วเหรอคะ
อ่ะกินแตงมาแล้ว
ไป วางเลยถ่ายเดี๋ยวดูแอบชิมแตงก่อนดูอยากชิมแตงบ้าง ขอเอามือได้ไหม
เอ่อหนาวมากไหมตอนนี้ที่ญี่ปุ่นองศาใส่พุทธหน่อยใส่พุทธหน่อย
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
อันอันไหน ไอ้ยะ ขโมยอยู่ในคลิปนะ
เอาสิเอาไปก่อนสิ
ไอ้
ไอ้ พี่อยากจะบอกว่าตอนก่อนจะออกโรงแรมอ่ะกลัวหนาวมากเพราะวันนั้นอะหนาวมากเนาะ
หนาวมากตอนนี้
วันนี้เลยตอนเนี้ย
ตอนนี้นะตอนนี้มันติดลบนะข้างนอกอ่ะ
ข้างในข้างหน้านี่เหงื่อแตกแล้ว
เนาะตอนข้างนอกตอนนี้ติดลบแล้วนะ เงินเนี่ยติดลบแล้วนะ <laughs> พวกก็รูดจังบัตรกู บัตรตูก็รูดจัง
พร้อมเปย์
<laughs> ดีกว่ามาเป็นภาระเขา <laughs> เรามีประโยชน์แล้ว
ปล่อยดอกอย่างเดียว
โอ้ใช่ เอาเนี่ยตับมาแล้ว โอเค thank you
ลิ้นล่ะลิ้นอยู่ไหน
ลิ้นเหรอ ลิ้นอยู่นี่ อะไร ลิ้นเหรอ ลิ้นอยู่นี่ หาลิ้นนะ อะไรอะไรที่มันไม่ค่อยสวยงามก็ให้เราตลอดเลยนะเธอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย่างไอ้ลิ้นอยู่ไหนได้ลิ้นหรือยังได้สั่งลิ้นไหมไม่ได้สั่งเหรอ
มันต้องหยิบแล้วมา
อืม
เอาอาจารย์ไหนเอาวานจานถ้วยน้อยเอาวาน
จ้ะ
สุกหลายไม่แซ่บนะ
อืมเขาจะปิ้งแค่
ใช่เขาย่างนิดหน่อยแล้วเขาแค่พอค่อยๆย่างกิน
หน่อยๆใช่ใช่ จ้ะ ใช่
ย่างนิดหน่อยแล้วกินเลย
ได้ใช่ เขาเขากินน้ำจิ้มไหมอ่ะ
มีมีมี เอากระซอสตรงนั้นหน่อย อันนี้
น้องน้องขออนุญาตถอดเสื้อได้ไหมน้องร้อน <laughs> เดี๋ยวน้องร้อน
สุกได้
โดนัทโดนัทไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
ก็ไม่รู้อะไรนะพี่ก้อยไม่รู้อะไร
เขาให้อะไรมาปะ อ๋อไม่ได้ให้ให้เราผสมเองเนาะ โอเคเราผสมเองเลยเจ้ เออ
ก็เห็นเขาช่วยป่าเขาไปวางช้อนกับตะเกียบแค่นั้นก็ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยอ่ะ
เออเราก็กินแบบไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้หรอกเราคนญี่ปุ่น
อืม
เป็นไงคะ
อันนี้เอาให้สุกแล้ว
โอ้ยฉี่บอก
อืม โอ้ย ไม่ อันนี้เอาให้สุกแล้ว สุกอยู่ตับไม่สุก
มา
แต่หนูเคยเขากินแบบไม่สุก
จ้ะจ้ะได้ค่ะ
เอาไปลองกินตัวนั้นก่อน ตัวนั้นคือตัวนี้
ฮะอันนี้นะ
เออ
อันนี้ คืออันนี้นะจ๊ะคืออันนี้นะจ๊ะคืออันนี้นะจ๊ะ
คือคือชิ้นนี้นะ เออ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเรา
เราไม่
เมนูชิ้นนี้มาจากจานนี้
มาจากจานนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถือคู่กันเดี๋ยวถือคู่กัน
อ่า อ่าโอเค
ถือคู่กัน
ชิมชิมเย่ one two three โอชิ
ดูกีตาร์ของเจ
โอชิ มึงนี่นะกู ไอ้ยะ ให้ โอชิโอเค อืม อืมอืมอืม
อืมเอาไหน
two two number two
น้ำมันทู คืออะไร
อ่ะอ่ะอืม
คือ
โอเค
คือแกล้งน้องหรือเปล่า
ไม่แกล้ง
มันจะดาดปากน้องหรือเปล่ามันออกมาจากเต้าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวอังรออังรอ สามสี่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ เราไปดูบรรยากาศรอบๆโอ้ยมัน
จุ่มใส่น้ำจิ้ม นะ
ร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อของที่นี่เขาบอก
ใช่ ถ้ามา
แล้วก็ถ้ามาญี่ปุ่นไม่กินอันนี้ถือว่ามาไม่ถึง
ถูกต้องคือสถานีนาริตะถ้ามาไม่ถึงไม่ไม่มาไม่ถึงนี่ไม่ได้กิน
อืม เมื่อวานเรามาแล้วคิวยาวไม่จองเข้าไม่ได้
รอชั่วโมงหนึ่งใช่
โอเคชิ้นที่สองเป็นไงคะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยพูดจริง
เด้งดึง
อันนี้อร่อย
เอาเฮ้ยยังไม่ได้ชิมเลยชิ้นสอง เอาขึ้นมาปิ้งรอ
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวดิยังมีสามกับสี่ให้ลองอยู่อ่าอ่ะชิ้นสามพร้อมจะรับชิ้นสามยัง
เอาเหลือไอ้หนูลอง อืมอันนี้อันนี้
ชิ้นสามคือเนื้อแกะ
work อันนี้ work
ชิ้นที่สามคือ
คือเขามีน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้ม
ชิ้นที่สามคือตัวอย่าง
นี่
เออตอนนี้คือเนื้อแกะเนื้อแกะ
นะแกะนะแกะเราจะจิ้ม
เนื้อแกะ ไปแกะมันร้องไง แกะร้องไง แกะร้องไงแบะแบะ
<laughs> ใช่ลองแบบมิ้น
อ๋อโอเคอ่ะชิ้นที่สาม
อ่าไหนมิ้นมิ้นไหนไหนมิ้นมิ้นมิ้นสาธิตมิ้นสาธิตนี้
ชิ้นสามร้องไงคะ แบะโอ
เออเก่ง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 
อ่ะชิ้นที่สาม
มา
อันนี้เป็นเนื้อแกะเนื้อแกะ
คือ ไม่สั่งวอลเลยว่ามันเป็นผงพริกไทยหรือเปล่านะเนี่ย หนึ่งสองสาม
อ่า
อืม
อืมเป็นไง โอ้ยชี้ไหม
เฮ้ยนุ่มนุ่มนุ่มโอ้ยน้ำลายไหล
อ่านี่ ไหนเลยอ่ะต่อไปเราอยากให้ชิมชิ้นที่สี่ชิ้นที่สี่เนี่ย
อะไรจ๊ะคืออันนี้
อ่า เราต้องลองให้รู้ทุกรส
หน้าตา ก่อนสุก
เป็นไง แล้วก็หลังสุก
หลังสุก
แล้วหลังเสร็จเช็คบิลหน้าตาเราค่อยมาดูทีนึง <laughs> แล้วไง
ร้องไห้ นี่
ตอนนี้ตอนนี้นะยูทูบเบอร์กินแบบอร่อยอร่อย ส่วนตากล้องกินแบบนี้ ได้แค่นี้หลังกล้องเรากินได้แค่แตง หน้า หน้ากล้องเขากินแบบนี้ เออ <laughs> อ่ะเราจะคัดเบรกก่อน
อันนี้ล่ะ
อืมนี่ตับกินไปแล้วไง
กินตอนไหน
เอ้าโอ้อยู่นี่ชิ้นที่ห้าชิ้นที่ห้า
โอเค
ขอใส่หน่อยยกหน่อย
เอามาเจ๊บันยืมหน่อยเจ๊บันยืม
นี่ อันนี้คืออันนี้โอ้ยโอ้
อันนี้คือตับ
ตับตับวัว
ตับวัวใช่เหรอ
ใช่ เอาที่นี่เลี้ยงนาเนื้อวัวเนื้อวัว อ่ะลองกินตับวัวดูเป็นไง
เอาเลยนะ
ลองกัดดูเป็นไงบางคนอาจจะไม่ไม่ไม่ชอบกิน
อืม
เป็นไง
ไม่คาว
อืมไม่ขาว ไม่ขาวเลย
ไม่คาวอย่างที่คิด
อืม
อืมนุ่มโอเคอยู่แต่ว่าอันนี้ดีสุด
โอเค อันนี้ดีสุดใช่ไหม
อันนี้อร่อยว่ะ
อันนี้ อันนี้ก็ดีสุดของเราอันนี้ของทีมงาน
มามาอ่ะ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 เดี๋ยวย่างเดี๋ยวย่างคือ
ทีมงาน อ่ะโอเครู้เรื่อง อืม
จะได้จำได้ไหมเจ๊
เราไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ไง อ่ะหนึ่ง
อืม
สองอ่ะเอากล้องหนูถ่ายด้วย
อืม ชิ้นหนึ่งชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สาม
อันนี้อันนี้เป็นการย่างคืนตากล้องนะ เพราะตากล้องกินแตงไปเยอะแล้วแหละ แตงอ่ะหมดไปสามจานแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยจานที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ นาทีของตา
ใส่หลายน้องหลาย
ตากล้องจะมาเนี่ยอ่ะที่เหลือแยกนะนี่นี่ตากล้องนะนี่ตากล้องนะ หมายไหนหมายไหนเขาเอิ้นหมายไหน
ถ่ายเลยดิถ่ายเลยดิที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่พูดเมื่อกี้
อันนี้เนาะของตากล้องเนาะเขาเอิ้นหมายเด้อ
แต่กล้องนี่ import มาเหรอคะ
ให้ โอเคเดี๋ยวไม่ตากล้องตากล้องเอามาชิมกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวก่อนก่อน
ยูทูบเบอร์ มาชิมกันนะคะยูทูบเบอร์ อิ่มแล้วค่ะสามจานแล้วค่ะ
ได้ได้ ได้ชิมดิอร่อยไหม
อืม
นุ่มมาก
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ยจิ๊
นี่จ้าง จ้างสิบบาทแสดงล้านหนึ่ง
นึกว่าใครวะ โอ้ลูกตากล้อง กินแล้วเงียบกิ๊บเลย
ปล่อยให้แม่พูดอยู่เลย
เนาะ บอกเขาเช็คบิลได้เลย
เช็คบิล
อิ่มแตงแล้ว เช็คบิลเลย
เฮ้ยพริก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 เอานี้ไหมเอานี้ไหม
เอาไหม พริกพริก พริกเหรอ
นี่เอาทุกมุกใช่ไหมเก็บเก็บทุกเม็ด
ฮะ ก็บอกให้พริก เอาเอายังไง
อุ้ยอุ้ยเจ๊ใกล้ได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกนิดนึงได้แล้วนะเนี่ย
เอาละเอาละเดี๋ยวเราจะพักกินก่อน ตอนนี้
ไม่ได้ดิต้องชิมก่อนดิ
ฮะ มันร้อน
ทั้งหมด เฮ้ยอันอัน
ลิ้นวัวยังไม่รู้เลยอันไหนว่าลิ้นวัวเรามายังวะ
นั่นสิ ไม่ทำไม
มันผิดจานมั้ง
หรืออันนี้วะอันนี้ไว้เจ๊ที่รู้ว่าอร่อยอ่ะหรือเปล่า
เหรอตัวไหนวะเนี่ยไหน เราก็ยังไม่รู้อ่ะเรากินไปอย่าอย่าอย่าเพิ่งสงสัยเลย เออ ยูทูบเบอร์คะ
อะไรคะ
เดี๋ยวอายไม่กล้ากินปิดกล้องก่อนก็ได้อาย จานนะ
นี่เมื่อกี้เนาะเป็นประสบการณ์นะคะเราสั่งมาหลายๆจานเนาะ ย่างไปเสร็จกินไปเสร็จรู้ว่าอันไหนอร่อยแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้ก็เลย ทดลองใหม่สั่งมา หนึ่งจานสั่งอะไรไปคะ
สั่ง สั่งลิ้น
<laughs> สั่งลิ้นมาลองชิมดูเนาะเขาบอก recommend ว่าลิ้นวัวอร่อยก็เออจำไม่ได้แล้วว่าจานไหนเป็นลิ้นวัวสั่งมาลองชิมใหม่อีกจานหนึ่ง อืม
อ้าวมาแล้วเอาวาจริงด้วย
อันนี้หนูว่าอร่อยใช่ไหม เออ
อันนี้แหละลิ้น
ตัวนี
อัน้นี้คือลิ้น
โอเค โอ้แสดงว่าลิ้นจระเข้อย่างหนูก็ไว้ใจได้อยู่ตัวนี้เจ้ นอกจากเป็นภาระแล้วพอไว้ใจได้นิดนึงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคไป ไปเดี๋ยวขออนุญาตชิมต่อก่อนนะคะเป็นประสบการณ์อ่ะเมื่อกี้นี้นั่งคุยกันอ้าว
รู้ไหมลิ้นวัวกินแล้วเป็นยังไง
เป็นอะไรไงคะ
อยากจะบอกอยู่นะมันร้อนอยู่อ่ะดูควันดิ เห็นไหม พอเรา จะกินไปปุ๊บมันรู้เลยเป็นอะไร
ตาเหลือก
มา
<laughs>
โอ้เตาดับเลยอะ เตาดับ
นี่จ้างสิบบาทนะนี่ จ้างสิบบาท
นี่อันนี้คือพริกนะตะกี้เราลืม แล้วก็ต้องใส่เป็นเนื้อแล้วก็ย่าง อันนี้ไม่ใช่กินเผ็ดนะ มันหก
มันหก <laughs> จริงเหรอ
มันหก ไม่ใช่คนกินเผ็ดนะ จริง
เดี๋ยวตาเหลือกกว่าเดิมเจ๊
อ๋อ
<laughs>
โอเค เราจะพริกพริก
พริกเดี๋ยวคอยดูพิสูจน์ว่าพริกญี่ปุ่นจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดน้องเจ๊จะกินเลยเหรอ
ครับกลัวมันหล่นให้มันให้มันเป็นการแบบ
อ๋อ เสียดายเหรอ
อ่ากลัวมันหกเพราะว่าเราคว่ำไปปุ๊บพริกมันจะหล่นไงแล้วถ้าเราซับอย่างนี้หน่อยมันก็จะเปียกๆแล้วขยะ
เออ
อย่างนี้อ่า แล้วก็แตะแตะแตะสักพักนึงแล้วขยะอ่า อีกทีหนึ่งรอบสุดท้าย ต้องค่อยๆบรรจงก่อนเพราะว่ามันต้องมีมีมีแบบ มีหลักการหน่อยจับพะยะมา
ต้องมีเสียงด้วย
เฮ้ยแน่นอนกินเลยก็อร่อยชอบชอบชอบทั่ว ฉากฉาก
แม่ใครวะ
อืม โอ้ยจี้เขามองกู กูหลบหลังเสาแป๊บนึง อ่ะไปดูดิ ผมอายว่ะไม่กล้ากินเลย อุ้ยไม่กล้ากินมันร้อนอุ้ยแต่อร่อยเผ็ดมีอาการเผ็ดอยู่เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดแต่ว่าจืดๆจืดๆอืมจริงพริกจืดๆลองชิมดูไหม
จริงเหรอ เวอร์ละ ไม่กล้า
นิดนึงลองแตะแตะที่พริกดูเอาตะเกียบแตะที่พริกดู มันเผ็ดๆนิดเดียวจะซอสเออเอาซอสให้แม่หน่อย เอาเขามีซอสด้วยนะนิดนึง
อืม
อ่าจืด
อืมอืม
ๆอ่าอิ่มแล้ว ตึงแล้ว
ตัวตึง
เบาตึง เบาตึงมากเลย
ไม่ใช่ฉีกขาดทะลุไปแล้วเหรอ
เออ โชคดีนะมี คนออกให้
ปล่อยกู้ปล่อยกู้
อืม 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 อืมอืมอืม อืม
โต๊ะโต๊ะตรงข้ามโต๊ะตรงข้าม ฮะอะไร
อืม ก็ดีนะ
ไหน
อืม
ฮะ
อืม
คนไหนคนไหนคนไหนหัวเราะเจ๊เดี๋ยวจะจัดการให้คนไหนคนไหน
คนที่ใส่เสื้อไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ อยากจะซูมเข้าไป
ซูมดิซูมดิ
อืมอ๋อเขาหลบ อ๋อหลบไปหลบหลบหลบอ๋อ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 เขาอยู่หลังเสาเหมือนกันเขาก็อยู่หลังเสา จริง เราก็ต้องกลับมา แบบ อายะอะไร อยากอยากให้กูเล่นอีกแล้ว
ท่าเมื่อกี้นี้ท่าเมื่อกี้
เมื่อกี้เราจับไปที่ภาพเขาเขาก็เลยหลบหลังเสา
เออ เออ
เราก็เลยอยากเสาตัวนี้ของเราเสาตัวนั้นของเขา
เสาตัวนี้เสาตัวนี้ อ่า เออ
เขาไปนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปนะเขาอยู่นี้เราก็เลยก็คิดว่า เขาคงอยากเล่นกับเราเจ้า ประมาณนั้น
ตกลงคุณอยู่คาเฟ่ไหนที่อยู่กรุงเทพรับจ็อบเหรอคะรับการอยู่ที่คาเฟ่
ไม่ใช่หันไปมองเนี่ยอยู่หลังเสาจริงไหมคุณลองหันไปดูอ่ะหันไปดู
หนูไม่กล้า หนูไม่กล้าหัน
อื
หนูไม่กล้าหันเดี๋ยวเขาจะ
ม อ่า เออไอ้ยามองกูอีกนั่นแหละ ใช่ท่าทางจะลูกสบายแล้วอนาคต ต้องเล่นอีกไหม ไอ้เหี้ยเห็นคนหล่อเว้ยเอ้ามันหมุนหมุนมันนั่นนี่หมุน หมุนนั่นนี่โอ้โอ้ยชิ โอเค ว้าว ไอ้ยะเอ้า
ให้ให้ให้มิ้นนี่ให้มิ้นเป็นคนถ่ายดิ
อ๋อ
ให้มิ้นเป็นคนถ่ายดิ
อ๋ออ๋อ
ถ่ายแม่
โอ้ยชิโอ้ยชิ ไอ้ยะ
หมดแล้วพี่
พอแล้วลูกพอแล้วอายเขา ยังไงนะ อนาคตก็สบายแล้วลูกได้จะได้โอนสัญชาติไปญี่ปุ่น
อ่ะมิ้นมิ้นเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วกินดิ
อันนี้เก็บไว้อันนี้ ให้ยูทูบเบอร์เขาเขาจ่ายตังค์
เอ้ย
แบม
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
อ่ะมา
อะไร
ความรู้สึกที่ได้ความรู้สึกของชิ้นนี้
อะไรคะ
ที่ได้เป็นเจ้าภาพ
น้ำ ดีใจอ่ะน้ำตาจะไหล
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิน คิดต้องต้องเต้นโชว์ไหมคิดทองให้ได้ทองขอให้เจ้าภาพจงเจริญเฮ้ยเฮ้ย
ขอเจ๊ได้ไหม กินไม่ลงอ่ะ ไม่ลงกินเหรอ จะกินอ่ะ
จริงๆ การเด้นทีเนี่ยบอกเลยนะเขาใจดีมาก
อะไร
ไปไหนก็เป็นสปอนเซอร์ตลอด
ไม่จริง ไม่จริง
ถามฝั่งนู้นดูว่าจริงไหมเป็นสปอนเซอร์ไหมจริงไหม อ๋อขอบคุณการเด้นทีขอบคุณการเด้นที การเด้นที Channel โอเค thank you thank you
ไหนไหนเอาสวยๆมาดีว่าสวยๆ
ไอ้สวยๆไม่สวยไม่จ่ายตังค์ให้นะ เออโอเครู้เรื่อง
วันนี้กลับก่อนนะ
ลุกก่อนนะสบายก่อนใครลุกทีหลังจ่ายแล้วกัน
ไป
เห็นเขากินอิ่มแล้วสบายใจ เขากินได้เราก็ดีใจ เราก็ตื้นตันใจกินแตงไปสามจาน ขอบคุณกาเด้นทรีสวนผักจริงๆ
อีกแล้ว
กาเด้นทรี Channel
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย